ครอบครัวร็อกสตาร์ของเรามีลูกแล้ว มาดูวิดีโอใหม่ของเราเพื่อให้ได้ไอเดียสุดเจ๋งกันเถอะ ผมของ Barbie ตัวนี้แย่จัง ผมฉันพังไปหมดเลยเหรอ เธอต้องช่วยฉันแล้วนะ วันนี้ฉันมีคอนเสิร์ตร็อกด้วยสิ ใช่ ผมของเธอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พวกเราช่วยเธอได้ เชื่อใจช่างทำผมของเราเลย ก่อนอื่นเอาผมเก่าออกไปก่อน และแทนที่มันด้วยผมล็อก ติดกาวเข้ากับศีรษะ ทำผมล็อกและติดมันด้วยกาวร้อน เติมริบบิ้นสีม่วงให้ผมดูยาวขึ้น ทำผมล็อกให้เข้าตามไรผม ยกผมล็อกบางอันขึ้นมาแบบนี้ ขอบใจนะ เธอช่วยผมฉันเลยล่ะ ตอนนี้มาดูเท่แล้ว ด้วยความยินดี แล้วกลับมาเยี่ยมพวกเราเร็วๆนี้นะ ฉันต้องการชุดที่เข้ากับทรงผมใหม่ของฉัน แบบนี้ดีกว่าเยอะ ชุดนี้เข้ากับฉันได้พอดีเลย เลือกรอยสักเมทัลลิกขนาดพอดี ตัดออกมา ติดเข้ากับตัวตุ๊กตา ทาน้ำลงไปด้วยแปรง เอาชั้นกระดาษออก รอยสักก็เสร็จเรียบร้อย เพิ่มรอยสักลงบนขาและแขนของเธออีก รอยสักใหม่ของฉันดูเจ๋งจัง ฉันรักมันเลยล่ะ ตอนนี้ฉันก็พร้อมจะไปร็อกแล้ว วันนี้แฟนของฉันมีคอนเสิร์ตล่ะ เคนเป็นนักดนตรีร็อกที่โด่งดังที่สุดในโลกเลย เขามีแฟนเป็นพันๆคนแน่ ฉันอยากเชิญแฟนของฉัน Barbie ขึ้นมาบนเวทีหน่อย ฉันรู้ว่าเธอฝันอยากจะร้องเพลงของเธอมานานแล้ว นี่เป็นโอกาสของเธอแล้วนะ ขอบใจนะที่รัก นี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดเลย ฉันขอมอบเพลงนี้ให้เคน เธอวิเศษไปเลย แต่งงานกับฉันไหม ตกลง ดาราเพลงร็อกของเราต้องมีชุดเอี้ยมเดนิม ตัดชิ้นส่วนออก ติดพวกมันเข้าด้วยกัน เติมสายรัด ดึงเส้นที่เกินมาทำเป็นพู่ตะเข็บ ติดกระเป๋าลงไป ตกแต่งรอยต่อด้วยพลอยปลอม ตกแต่งชุดเอี้ยมด้วยเครื่องหมายกุญแจซอน เติมพลอยปลอมเข้ากับรอยต่อบนสายรัด เป็นชุดที่ perfect เลย เติมโซ่เข็มขัด ดาราร็อกว่าที่คุณแม่ก็พร้อมฉายแสงแล้ว ลูกของเราเหมือนกับพวกเราเลย เขาก็ชอบคอนเสิร์ตเพลงร็อกเหมือนกัน ฉันรู้สึกเหมือนเขากำลังเต้นไปกับเสียงเพลงเลย ฉันพร้อมไปปาร์ตี้แล้วล่ะ ตัดกีตาร์ออกมาจากกระดาษโฟมแวววาว ร่างรูปกีตาร์ด้านหลังกระดาษโฟม ตัดออกมา ตัดชิ้นที่สองจากผ้าสีดำ เย็บมันเข้าด้วยกัน ยัดด้วยไส้นุ่น เย็บปิด ร่างรูปกีตาร์บนกระดาษโฟมสติกเกอร์ ตัดออกมาดึงชั้นที่ปิดออก ติดมันเข้ากับส่วนที่เป็นผ้า ทำ fretboard จากกระดาษโฟม ติดสะพานและชุดนัทของกีตาร์ลงไป เปลี่ยนเส้นด้ายสีแดงเป็นสายกีตาร์ ตกแต่งหัวกีตาร์ด้วยแผ่นแปะรูปกุหลาบ หมอนกีตาร์ก็เสร็จแล้ว คุณควรจะทำยังไงถ้าคุณปล่อยมือจากกีตาร์ไม่ได้เลยแม้แต่ตอนหลับ คุณก็ควรทำหมอนกีตาร์ยังไงล่ะ แปลงร่างเด็กน้อยคนนี้เป็นร็อกสตาร์ตัวจริงกัน โอ้ไม่นะ ได้โปรด ไม่เอาโบ ตัดริบบิ้นซาติน เผาด้านหนึ่ง ดึงด้ายออก ระบายสีผมเด็กเป็นสีฟ้า ติดกาวร้อนด้านล่างของริบบิ้น ติดริบบิ้นที่โดนแกะออกด้วยกัน ทำเป็นทรงโมฮอค ติดมันเข้าบนศีรษะเด็ก เล็มผม ทีนี้เด็กน้อยก็ดูเหมือนร็อกสตาร์ตัวจริงแล้ว เอาผ้าอ้อมสีขาวน่าเบื่อนี่ออกไป เปลี่ยนมันให้เป็นผ้าอ้อมสุดเท่ของร็อกสตาร์ เขียนคำว่าร็อก พร้อมวาดรูปมงกุฎด้วย fine liner วาดรูปซิปด้านหลัง ใช้กระโหลกและกีตาร์เบสเป็นตะขอเกี่ยว ลูกของเราพร้อมขึ้นเวทีแล้วล่ะ ลูกของเราใช้เวลาตลอดวัยเด็กอยู่บนเวทีกับพ่อแม่ของเขา ดูเหมือนเขาจะชอบมันด้วยนะ เขาชอบเล่นกลองที่สุดเลย เหมือนพ่อของเขาเลยล่ะ เก่งมากเลยจ้ะลูกรัก เลือกผ้ามาสองแบบ ร่างรูปผ้าห่อตัวสำหรับเด็ก ตัดออกมา ร่างรูปชิ้นส่วนบนผ้าหลายๆแบบ ติดสองส่วนเข้าด้วยกัน ทากาวร้อนบนชิ้นส่วนที่ยืดออกมา และแปะตีนตุ๊กแกลงไป วางเด็กน้อยข้างใน ม้วนผ้าขึ้นและติดมันด้วยตีนตุ๊กแก ตกแต่งผ้าห่มด้วยปุ่มและโซ่ ติดมันด้วยกาวร้อน นี่เป็นผ้าห่มชาวร็อกที่เจ๋งที่สุดเลย ลูกน้อยของเรารู้สึกปลอดภัยในผ้าห่มผืนนี้ มันอย่างกับว่าเขาอยู่ในอ้อมแขนแม่เลยล่ะ ดูเหมือนว่าเขากำลังคิดถึงเพลงที่จะแสดงในคอนเสิร์ตครอบครัวเราอยู่นะ พอชาวร็อกต้องการเสื้อกั๊กเท่ๆ ร่างรูปเสื้อกั๊กบนผ้าเดนิม ตัดออกมา ติดชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน เย็บเข้าด้วยกัน พลิกด้านในออกด้านนอก ติดกระเป๋าลงบนหน้าอก ทากาวติดด้านหลัง ติดตัวอักษรไม้ที่สะกดเป็นคำว่าร็อก เติมแผ่นแปะรูปดอกกุหลาบ ตกแต่งไหล่ด้วยปุ่ม ทีนี้เคนก็มีเสื้อกั๊กแบบร็อกสตาร์ตัวจริงสักที เสื้อกั๊กสำหรับคอนเสิร์ตใหม่ของฉัน วิเศษไปเลย เป็นแบบที่ฉันชอบเลยล่ะ แฟนๆของฉันจะต้องรักมันแน่ แล้วก็อ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะหนึ่งสองสาม มาแปลงร่างเจ้าเคสมือถือแวววาวเก่าๆนี่เป็นของเล่นสำหรับลูกน้อยกัน ร่างรูปของเล่นด้วยดินสอสีขาว ตัดออกมา ฝนมุมด้วยกระดาษทราย หลนเข็มด้วยไฟ ทำหลุม สอดด้ายผ่าน ระบายสีคีย์บอร์ดด้วยสีดำ วาดรูปโน้ตด้วยปากกาไฟไลเนอร์ ตกแต่งด้วยพลอยปลอม เติมของตกแต่งกระดาษโฟม ของเล่นพร้อมแล้ว เด็กน้อยนักดนตรีของเราต้องมีของเล่นดนตรี เขาเรียนรู้เรื่อง power chord ก่อนที่เขาจะพูดได้เสียอีก เอามอเตอร์ไซค์ของเล่นมา เติมหลุมที่นั่งด้วยไส้ยัด ปิดด้วยผ้า เติมด้านหลัง ปิดทับกระดาษแข็งด้วยผ้า ตกแต่งด้านนอกของด้านหลังด้วยพลอยปลอม ติดปุ่มพลาสติกทั่วมอเตอร์ไซค์ ติดพลอยปลอมเป็นไฟหน้า เติมพลอยปลอมเล็กๆด้านบน ตกแต่งท้ายรถด้วยรูปดาวแวววาว อยู่นี่แล้ว รถมอเตอร์ไซค์สำหรับร็อกสตาร์ในอนาคต ลูกน้อยของเรานั่งรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ได้เป็นชั่วโมงเลย พวกเราชอบดูเขาขับไปด้วย เอาฝาขวดกากเพชรออก ตัดวงกลมมาจากกระดาษโฟม วางฝาลงบนแผ่นกระดาษโฟม ทำแหวนจากกระดาษโฟม วางแหวนลงไปเลียนแบบกลอง แต่ประกายออกมาจากกระดาษแข็งกากเพชร เล็มไม้จิ้มฟัน ติดเข้ากับแหวนกระดาษแข็ง ติดมันเป็นฉาบ ตัดไม้จิ้มฟันครึ่งหนึ่ง วาดเหนือมุมแหลมด้วยปากกามาร์กเกอร์สีดำ ไม้กลองก็พร้อมแล้ว เด็กน้อย ดูที่ฉันนะ นี่คือวิธีเล่นกลองล่ะ เธอเป็นร็อกสตาร์ตัวจริงเลย วาดรูปแว่นกันแดดบนแฟ้มพลาสติก ทำให้ได้ทรงที่ถูกต้อง ตัดของตกแต่งสำหรับกรอบแว่นมาจากกระดาษโฟมสีแดง แว่นกันแดดของนักร็อกก็พร้อมแล้ว ลูกน้อยของเราดูโหดสุดๆไปเลย แว่นกันแดดพวกนี้ปกป้องสายตาลูกจากแสงสปอตไลท์เป็นอย่างดีเลยล่ะ เขาชอบเพลงร็อกมากซะจนเขาชินกับการอยู่บนเวทีตลอดไปแล้ว เขาเหมือนพ่อกับแม่เป๊ะเลย ลูกน้อยที่รักของฉัน เธอทำให้ฉันสงบลงตลอดเวลาฉันร้องเพลงบัลลาด และพ่อก็จะเล่นกีตาร์ให้เธอฟัง เธอเล่นคีย์บอร์ดไปกับเขาก็ได้ด้วย พวกเราไปเปิดทัวร์รอบโลกกับวงดนตรีครอบครัวร็อกกันดีไหม เป็นความคิดที่เยี่ยมไปเลย กลอง โซโล่มือเบส และเวลาที่คุณรอคอยก็มาถึง ลูกน้อยของเรากำลังเล่นโซโล่ร็อกที่น่าประทับใจจนลืมไม่ลง ผู้คนต่างพากันส่งเสียงดัง คุณสนุกกับอะไรที่สุดหรอ ทรงล็อกสำหรับร็อกสตาร์ของเรา ทรงโมฮอคสำหรับเด็กน้อย เสื้อกั๊กสำหรับมือกลองเคนของเรา หรือหมอนกีตาร์กันล่ะ กดไลค์วิดีโอ กดติดตามลาลิลู และกด noti จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา